เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมครับบ้านน็อคดาวน์ ใหญ่อยู่ครับเดี๋ยว ดูทรงเป็นทรงบ้านเลยครับบ้านสไตล์ยุโรปนี้นะครับ อืม ยังไม่เสร็จนะครับเขากำลังสร้างอยู่เดี๋ยวก็ดีไซน์ดีครับ ผ่านมาทางเส้นสายสามสิบหกนะครับทางพัทยามาจะไปทางระยองก็ มีเจ้านี้พอดีลองมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สอบถามข้อมูลหน่อยบ้านสไตล์ยุโรปเป็นบ้านยังไงแบบไหนครับเนี่ย
เป็นบ้านแบบว่าเป็นบ้านแบบว่าแยกส่วนประกอบครับเป็นห้ามีห้าชิ้นครับ
อ๋อก็คือเป็นน็อกดาวน์ยกไป
ยกไปยก
ประกอบได้เลย
ประกอบที่นี่ได้หรือว่าจะไปสร้างที่หน้างานของลูกค้าก็ได้
อันนี้คือเป็นใหญ่สุดหรือว่าไงครับเนี่ย
ครับนี่เป็นแบบ standard ของที่สาขานี้ครับว่าเราเอา pattern นี้ไปก่อนครับมีทรง
pattern ตรงนี้ทรงแบบนี้
มีมีทรงแบบโจทย์ยุโรปครับมีข้างหน้าเป็นข้างหลังเป็น modern ข้างหลัง
ก็ดูเป็นทรงเป็นทรงบ้านอยู่นะบางทีเราดูบ้านน็อคดาวน์มันจะเป็นเหมือน
ครับ
เหมือนบังกะโลเหมือนกระต๊อบเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นคล้ายร้านกาแฟเป็น
เออ
ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีชั้นลอยหนึ่งชั้นลอยหนึ่งมาเล็กหนึ่งครับ
อ๋อถ้าลอยข้างบนได้ด้วยเหรอ
ครับผม
ขึ้นไปทางไหนเนาะ
ลองขึ้นดูเลยก็ได้ครับมีบันได
งั้นขออนุญาตไปดูหน่อยนะ
ยังไม่ได้สร้างบันได
เออ
นี่จะเป็นบ้านตัวอย่างออฟฟิศไปก่อน
ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่เอาแล้วมันจะแข็งแรงไหมเนี่ยมันดูยุบยับยุบยับ
ครับผมเดี๋ยวจะมีปูลามิเนตอีกชั้นหนึ่งครับอันนี้เป็นแค่ ไม้คือไม้ไม้ครับ
เป็น smart board
ครับเพราะเดี๋ยวจะมีรางเป็นตอหม้อมีฐานตอหม้อมีปูนอัดอีกทีครับมีทำบันไดของ
ครับ อ๋อ โอ้ข้างบนมีนี่ด้วย
ข้างหลังด้วย แล้วเริ่มต้นแปดแสนเก้าก็สมมติว่าลูกค้าจะเลือกวัสดุแบบไหนก็ราคาจะปรับขึ้นลงแต่เอาเป็นแบบไม่เอาลามิเนตก็ปูเป็นกระเบื้องหมดเลยก็อีกแบบ
อันนี้ห้องนอนใช่ไหมครับ
ครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ก็สามคูณสามครับ
หลังคาไอ้เพดานทำจากอะไรนะ
เป็นหลังคาตัว รีเทนโฟมแบบว่าไม่ไม่ติดไฟครับ
อันนี้ smart board
แผ่นเป็นสมาร์ทบอร์ดแผ่นเรียบกับแผ่นซ้อนรองครับ
มันจะแข็งแรงแค่ไหนเนาะ
แล้วพอแล้วแล้วเราก็จะปูไวเปอร์อีกชั้นหนึ่ง
มันทนทานมันได้กี่ปีเนาะเนาะ
ว่าเท่าบ้านหลังครับว่าเท่าบ้านหลังครับแล้วและเวลาข้อดีของมันก็คือว่าสมมติถ้าพื้นที่ของลูกค้ามันมีอาการทรุดอาการอะไรเนี่ยสามารถเอาแม่แรงดันปุ๊บยกแก้
สักสัก ข้อดีของบ้านน็อคดาวน์คือมัน move ได้พี่น้อง
พวกนี้มันมีบริการหลังการขายว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็จะเข้าไปจัดการให้ทันทีเลยครับ
อืม อืมอ่ะเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำห้องน้ำนี้เลย
นี่
ห้องน้ำยังไม่ทำอะไรใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้เล็กหน่อยครับ นี่มีห้าสิบคูณสองเมตรครับ
ถ้าถ้าตัวราคาแปดแสนนี่คือรวมห้องน้ำ
ครับมีสุขภัณฑ์พร้อมครับ
ให้หรือยัง เอาไปดูชั้นลอย
ครับ
อันนี้ก็เขาจะทำเป็นห้องเหมือนสไตล์ยุโรปครับมีห้องชั้นลอยห้องครอบครัวเล็กๆไม่ใหญ่ครับอ่ะอันนี้ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้เออเข้าท่าไป
ครับ
อ่าทำเสร็จแล้วก็คงจะแบบกระจงกระจกดูวิวได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ก็นอนได้ครับนี่เป็นที่นอนอีกที่หนึ่งระเบียงก็ไปได้ด้วย
ได้เลยครับได้หมดเลยครับ
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน
เพราะผนังไอโซวอลแล้วเอาหลังคาไอโซวอลเนี่ยเวลาประกบกันแล้วมันสามารถรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลเลย
ก็ อ่านี่นี่ตัวหลังคาบ้านจะทำจาก single roof
ครับ
โอ้แข็งแรงไหมนะ
มีนะมี
ไม่รั่วไม่ซึม
ครับมีมีเป็นสามชั้นก็คือมีไม้อัดกันน้ำมีดิกกระรูปแผ่นเรียบแล้วก็เป็นแผ่นแบบ
อืม โอ้สามชั้นเลยครับคือคือคืออยู่
เป็นลายยางมะตอยสำเร็จรูปครับ
นี่ตรงนี้โล่งๆถ้าเราจะทำเป็นห้องนอนยาวไปเลยก็ได้พี่น้อง
ครับ
ดีอยู่เขาก็ให้คำแนะนำว่ามันเป็นเพียงแค่บ้านตัวอย่างตัวเนี้ยกำลังสร้าง ถ้าจะดูบ้านจริงเลยก็ติดต่อเจ้าของอีกทีหนึ่งเนาะเขามาดูแลอยู่
ครับ
ทางขึ้นก็อาจจะเล็กนิดนึงแต่ก็เราก็เน้น
ก็สามารถ custom ได้ครับ
อืมสไตล์เฮ้ยอันตรายนะเนี่ย เดินขึ้นลงเนี่ยจะร่วงไหมนะ
ตอนแรกเขาบอกตอนแรกเขาบอกว่ามันแคบไปอ่ะ มีหลังที่แบบปรับแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาเขาเขายึดตาม
เออ เออ
pattern ของนครนายกสหาแม่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยคิดว่าถ้าจะปรับแบบก็ จะบีบประตูเข้ามาทำให้บันไดมันขยายขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อได้ได้ได้
เพราะประตูมันถึงนี่เลยแต่รู้สึกว่ามันจะแคบไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับอาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่สำหรับคนตัวใหญ่
มีสองห้องนอน ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของ King Modern Home เนาะ
ครับไม่ก็ติดต่อเบอร์ข้างหน้าเลยครับ
คือคือเห็นอยู่ในในเว็บเพจอยู่มันก็เหมือนไม่ได้ใหญ่มากขนาดนี้ไงพอมาดูของจริงมันก็ได้อยู่นะ เออขนส่งนี่คิดยังไงนะ
ครับ
ขนส่ง
ก็ส่งไม่เกินร้อยห้าสิบกิโลเมตรส่งฟรีครับเพราะเรื่องราคาผมก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เพราะผมเป็นแค่ผู้รับเหมา
จะประมาณนี้ครับเอาขอบคุณมากเลย
ได้ครับ
ครับ King Modern Home นะครับก็รับทำบ้านน็อคดาวน์โดยเฉพาะเลยด้วยครับ ส่วนฐานรากนี่แล้วแต่เราจะเลือกครับว่าเราจะ ไปตั้งในบริเวณพื้นที่ไหนครับก็ดูเองอีกทีหนึ่งครับ ค่าขนส่งนะครับถ้าเกิดทำเสร็จเราสั่งจองหรือว่าสั่งบ้านตัวนี้แล้วเขาขนส่งฟรีในระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับแต่ถ้าเลยนั้นไปก็คิดค่าบริการตามตามมาตรฐานต้องถามกับที่บริษัทเองนะครับคุยกันนะ เอาละโอเครู้สึกว่า รู้สึกว่าเป็นบ้านครับอันนี้ได้เลยได้เลย